บ๊ายบาย
ตายเถอะ
ผมคนเดียวเหรอผมโดนจับเพื่อน
เอ้า
ช่วยด้วย
นายคนเดียวเลย
พวกเราหาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก่อนตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือ
เฮ้ย
ต้อง
อุ้ยขอบ
ปะเป่าแล้วอุ้ย
ทำลาย
อุ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อน
ทำลายสิ่งที่เป็นสนิมพวกนี้อุ้ย
นายรอดว่ะ
นี่น้ำเลือดศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า?
มันไม่ใช่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มันคือเลือด
เออ
อุ้ยนี่เฮลบอยศักดิ์สิทธิ์
เขาจะเอาพี่กิตไปทำการบูชายัญ
อาเจ้า
แต่คิดว่านรก
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่น่าจะอยากรับพี่กิตเข้าไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
โอม และแล้วก็ถึงพิธีการบูชายัญพวกบริสุทธิ์สักท
แล้วห้องอย่างแคบ
ี ไม่นะ ผู้ช่วยของเราได้มาถึงแล้วฉันไม่ใช่ผู้ช่วยนายแน่
นี่
ปัดเป่ามัน
ๆพยายามเอาไอ้พวกนี้ออกไปดวงวิญญาณของพวกนายดวงวิญญาณของพวกนายกำลังเดินในทางที่ผิด
ปัดเป่ามัน ปัดเป่ามัน
นี่คือดวงวิญญาณเหมือนบิลลี่
มันมันท่องมนต์อะไรไม่รู้
เออพวกแกจะเป็นหุ่นตัวต่อไปของท่านซาตาน
มันท่องมนต์อะไรอ่ะ
ไม่ โอ้โอ้มันมันมันพูดพร้อมกันมันเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
หรือเราต้องทำยังไงอ่ะโอ้เจ้า
ว้าย หายไปแล้ว
มองอะไรไม่เห็นเลย
พวกเราเกาะกลุ่มกันไว้ก่อน
มองไม่เห็นเหมือนกัน
เอา
นี่
อุ้ยนี่
ประตูเปิด
มีไฟ มีไฟ
เหมือนมีประตูบางอย่างเปิด ได้ยินเสียงหัวเราะจากด้านในด้วยฮึบจึ๊บ โอเคทุกคน นี่มันคือ
ป้ายเขียนว่าอะไร
ทาง ทางแห่งชะตากรรม เราจะต้องเอ่อใช้แสงที่นำทางไป
โอ้โอ้
โอ้โชคชะตาของเราจะเป็นอย่างไรต่อไป
ถ้าเกิดนายนายนายเอากางเขนออกอ่ะ
ไม่เอาสิเพื่อนข้างล่างมัน <laughs> เขาบอกให้ใช้แสงนำทางมาโถ
เฮ้ย
อ่ะถ้าเกิดเราเอากางเขนกางเขนออกปุ๊บ
ลองเดินสิ ผู้ที่มีบุญญาธิการเท่านั้นถึงจะเดินได้
นายลองเอากางเขนลงออก
นั่นไง
เอากางเขนออกให้หมดทุกคนดิ
อะ
จุ๊บแจงออกจุ๊บแจงออก
อ่า
ไม่ใช่เอาออกตอนนั้นสิเอาออกตอนเข้ามาสิ
โอเค ลาก่อน เพื่อนฉันตาย
<chuckles>
สี่สิบเก้า Robux ฉันจะมานั่งโถชีวิต
<chuckles>
โอ้ยเอากางเขนออกตอนสล็อตนี่
ผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง
โอ้โห เอาออกเฉยดูจากที่กา
ก็พี่กิตบอกว่าจะเอากางเขนออก จะเอากางเขนออก เจนก็เอาออกสิ
เออตะกิดตะกิดมันจะฆ่าแป้งไง
พอเลยนะ แล้วพวกนายได้อะไร ได้อะไรจากสิ่งนี้
<chuckles>
มันจะต้องใช้แสงแห่งความศรัทธาเพื่อที่จะเปิดทางให้พวกเราไป
แค่ แค่
เพราะว่า
ได้ห
จะลอง
ตัวฉันเนี่ยมันเป็น
า
อ๋อเอออ๋อนี่โอศรัท
บาปหนามาก
<chuckles>
ธาจริงด้วยอ๋อ
เออแสงแห่งความศรัทธาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟาดด้วยไม้กางเขนนะ
ศรัทธาศรัทธา ลองลองใหม่ไหมอยากรู้ว่าศรัทธาจริงป่ะ
พอแล้วจ้ะสี่สิบเก้า Robux ศรัทธาพอแล้วจ้ะ เราใช้น้ำมนต์เพื่อเปิดทางอุ้ย
โอ๊ย
อะไรอ่ะ เขาเป็นไรอ่ะหุ่นเชิด
เฮ้ย
เพื่อน
มีหุ่นน่ะ
นี่เป็นหุ่นจำลองเหรอ ฉันคิดว่าในนี้อาจมีหุ่นบางตัวที่มีดวงวิญญาณแฝงอยู่
อย่า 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 อย่าเข้ามา
เฮ้ยเขาบอกให้เปิดไฟเปิดไฟเลยเพื่อน
ได้เลย
กดเลย
อึ๊บ เฮ้ยฉันกลัว
อะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เปิดยังไง
พวกนี้น่าจะเป็นหุ่นจำลองนะเหมือนหุ่นรองเสื้อทั่วไปอ่ะ
หุ่นรองเสื้อเหรอ
อุ๊ย
อุ้ยประตูปิดเองเฉยเลย
เฮ้ยประตูล็อก
ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอ้าว
ประตูล็อก
แล้วเราจะออกไปได้ยังไง
อ้าว <gasps> อยู่รวมกันเข้าไว้
อยู่ด้วยกัน
อะไร
เพื่อน
ไหม
อะไรอ่ะ
พี่ไม้
อืม
พี่ไม้มันขึ้นไปอยู่ข้างบน
นายนายนายเหยียดหยามเขามากเลย
ฉันอยู่ที่สูงไปก่อนแล้วกัน
ไปอยู่ด้วยกันไหม
เฮ้ยมันขยับมันขยับอ่ะ
อุ้ย
มันมันขยับมาล้อมพวกเราอะ ให้ตายเถอะ
อย่าเข้ามา
เขาเขาอยู่ที่นี่เขาอยู่ที่นี่
ใช่แล้วใครล่ะที่อยู่ที่นี่
ไอปีศาจตัวนั้นไงปีศาจตัวนั้น
หาหาไหม
ฉันว่าพวกเราคงทำอะไรไม่ได้นอกจากกั้นหายใจทุกคนฉันเคยได้ยินมาว่าผีดิบมันจะกั้นหายใจ
ฮึบ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เพื่อนตัวนี้ตัวนี้มันอยู่นี่มันอยู่นี่
แล้วมันจะวิ่งเข้ามา
ไหนไหน
โอเค วิ่ง
เออ ช่วยกัน ช่วยกัน
พวกเราวิ่ง
วิ่งไปไหน
วิ่งวิ่งออกจากตรงนั้นไง หาอีกฉันคิดว่ามันมีอีก
ตัวไหนวะเนี่ย
โอ้มันมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เหมือนมันจะไปแล้ว งั้นตอนนี้ประตูมันน่าจะเปิดได้แล้วใช่ไหมจุ๊บแจงอุ้ย
ว้าย
หุ่นหาย
มันยังไม่ไป
หายไปหมดเลย
อุ้ยเอ้า
โอ้โฮ
สวัสดีครับว้า
อ้าว เฮ้ย ฉันได้ออกทีวี อุ๊ย
อุ้ยเอ้า
เฮ้ยพี่ไม้พี่
พี่ พี่
เฮ้ยทำไมมี
ไม้
เอาหลังฉันนี่
ผีขี่คอเฮ้ยทำไมผีขี่คอ้
โอ
ปัดเป่าปัดเป่า
เฮ้ยมัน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 ไม่ใช่เรื่องที่พี่ไม้จะต้อง
โอ้
เฮ้ย
มาหู้แบบนี้นะ
เฮ้ย
โอ้ มันบีบคอฉันเอา ไม่น่าทำไมปวดคอ
พลังแห่งความมืดจงสิงสถิต พี่ไม้
<gasps> พี่ไม้
คอหักคอพี่ไม้โอ้ย
เอ้ยทำไมฮักสามโลกสิบองศา
พวก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอ้ย
เราจะต้องกำจัดผีที่อยู่ในตัวพี่ไม้ปัดเป่ามันออกไป
ทำไม ปัดไปทำไมทำไมออกไป
ไอ้ผีเปรตร้าย
ทำไมออกไป
ผีเปรตดำ
ฉันปัดเป่าตัวเองปัดเป่าตัวเองปัดเป่าตัวเอง
เอ๊ะ เหมือนมันไปอยู่ที่ตัว
ทำไมปัดเป่าตัวเอง
ตัวพี่ไม้อยู่
ไล่ทำไมออกไป
เออ จะเอาวิญญาณไอ้หัวทีวีนี่ไป พวกแกไม่มีทางที่จะห้ามฉันได้หรอกนะ เฮ้ย
เอ้ยทำไมเราเข้าสิงคอกลับมายังคอกลับมายัง
มันสิงอะมันสิง มันสิงสู่เลยโอ้ย
โอ้ยทำไมเอ้ยทำไมชักนี่ชักงอเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม้
โอ้
โอ้ย
สมุด
ย
โอ้ย
ทำไมมันหนังสือหลุดอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่รู้มันคืออะไร
มันคือคัมภีร์ไบเบิลยังไงล่ะ คัมภีร์ไบเบิลที่พี่ไม้อ่านเป็นประจำอะ ตอนนี้มันได้ดึงความดีที่มีเหลือน้อยนิดของพี่ไม้ออกมาแล้วพี่ไม้ต้องตก
อ้อ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
นรกร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเฮ้ยหายยัง
หมดยังรู้สึกดียังรู้สึกยังไงมั่ง
มันหายแล้ว
โอเคขึ้นไหม
ฉันกำลังหมุนคอกลับไหว
อุ้ยอุ้ย
พวกแกจะต้องตายที่นี่เจ้าพวกนักบวช
จุดจบแล้ว
มันจบแล้ว ไม่
เฮ้ยอะไรอ่ะใครยิงปืน
เฮ้ยเสียงเสียงปืนมาจากไหน
เย้ย พวกเราไม่กลัวแกหรอกนะ
เฮ้ยมันพูดภาษาอะไรอ่ะ
แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งละกัน เฮ้ย
ใครยิงปืน
ไม่ถอย
โอ้ย
อุ๊ย
โอ้
โอ้
ลุงหนวด
นี่มัน
ใครอะ
บาทบาทหลวงปืนกล
หลวงพ่อนี่
โอ้เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วไหมล่ะ เราเกือบจะหยุดบิลลี่ได้แล้วเชียว เฮ้ย ฉันคือ
หลวงพ่อ
บาทหลวง เฮเรรา โหชื่อเหมือนผู้หญิงเลยเนาะ
อ๋อ
ใช่
เออ แล้วแล้วพวกเราก็ได้เจอกันอีกครั้งนะเอาล่ะพวกนายมากับฉัน เราจะล่าปีศาจนั่นด้วยกัน ดีพวกเราล่าคนเดียวคงไม่ได้แน่พวกเรามีแค่ไม้กางเขน
ครับผม นายนายมี
หลวงพ่อมีปืนอะไร
แล้วนายคิดว่า
ปืน
อ่ะ
ปืน ปืนช่วยได้เหรอ?
ปืนช่วยได้ดิปืน holy อะ
ปืนศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ใช่
แอคที่สาม
แอคที่สาม ดึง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 
ศรัทธา อุ้ย
อุ้ย
นี่มัน
นี่โบสถ์
เอาเติมน้ำมนต์ก่อนเติมน้ำมนต์ก่อนมาถึงเติมน้ำมนต์ก่อน
โบสถ์ โบสถ์หลวงพ่อนี่หว่า
โอม ผู้ปีศาจร้ายจงหายไปผู้ปีศาจร้ายจงหายไปผู้ปีศาจร้ายจงหายไป
มัน ดูน่ารักมุ้งมิ้งจังเลยหลวงพ่อตุ๊กตาหมีมาทำพิธีเนี่ย
ก็ไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือของที่ต้องสาปยังไงล่ะอย่าจับเชียวล่ะถ้าพวกแกจับแล้วก็ วิญญาณร้ายอาจสิงสู่พวกแกเหมือนที่พี่ไม้โดนก็ได้ โอ้
อยากโดนสิงอีกจัง
หลวงพ่อ
เฮ้ยนั่นกุญแจ
พอได้แล้วขี้เกียจไล่
<chuckles>
เฮ้ยเพื่อนกุญแจอยู่ตรงเปียโนอ่ะ
ไหนอะ
ไม่ขายอะไรอ่ะ
ว้าว
ฉันเก็บได้แล้ว
กุญแจ กุญแจเออเหลืองอยู่ข้างล่างมั้ง
เหมือนว่าจะมีโน้ตเพลงไล่ผีด้วยนะ
Yellow Key เหรอ
เฮ้ยข้างบน
โอ้
ฉันว่าเราลองขึ้นไป
ขึ้น
ทุกคน
ดูด้านบนไหมทุกคน
ข้างบนขึ้นได้
อ่าตรงนี้ปล่อยให้
ในระหว่างที่หลวงพ่อกำลังทำพิธีอยู่นั้น
หลวงพ่อทำพิธีก่อน
อ๋อนี่ไงยังนี่น้องน้ำมนต์ยังไม่หมดเลยน้ำมนต์มีเพียบเลยข้างบนนี่
เราต้องสำรวจรอบๆด้วย ถ้าเกิดว่าปีศาจมาตอนนี้แล้วก็ ฉันว่าพวกเราตาย
งูงี
เราต้องช่วยหลวงพ่อนะไม่งั้นไม่รอด
เออเมื่อกี้หลวงพ่อดีนะที่มีปืนอะถ้าหลวงพ่อไม่มีปืนคือหมดเลยนะ
หมดแล้วหลวงพ่อบนเนี้ย
เราต้องทำอะไรต่อครับหลวงพ่อ
เราต้องไปห้องข้างล่าง ฉันเห็นกุญแจสีเหลืองอยู่
เราต้องไป
โอเคได้
เอาค่อยเดี๋ยวโดนเลย
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
เฮ้ยเอ้า
โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ เราอาจจะต้องฝึก ฝึกการไล่ผีเพิ่มขึ้นนะทุกคน
โอ้
บิลลี่อะโวอะโวอะโวคาโดอยากกินอะโวคาโดเหรอครับ
อา หลวงพ่อสอนหน่อย
แอดวอร์ดอัล
<unintelligible>
อ๋อ
ฟาโค
อ๋อโอเค
โธ่ พี่กิต นายทำให้มนต์ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรานี่มันไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปเลยนะ
อ๋อนึกว่า นึกว่าหลวงพ่ออยากกินอะโวคาโดผมจะไปซื้อให้
ไม่ใช่ปะโธ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาล่ะถึงเวลาการไล่ผี
อุ้ยอุ้ย กระจกแตก
จงออกไปเอ้ยทำไมกระจกแตกล่ะครับหลวงพ่อ
เฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิญญาณร้าย
เฮ้ย
วิญญาณร้ายมันแข็งแกร่งเกินไป
อุ้ย
นี่มันอะไรกัน
ว้ย
แกคิดแล้วว่าตุ๊กตาหมีนี่จะนำร่างข้ามาเจอพวกแกไม่ได้เฮ้ย
อุ้ย
ลูลูลูซิเฟอร์
อุ้ยละอองเสียว
ฉันติดตามของต้องสาปนี้ มันเป็นกับดักยังไงล่ะและตอนนี้บิลลี่เป็นของฉัน เจ้านักบวชเอ้ย
บอกชื่อแกมาปีศาจ
ฉันชื่อ และฉันจะคิวแก
ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
ไม่รู้
ตอนนี้แหละทุกคน
ไม่ถึงว่า
ถึงเวลาแล้ว พวกเราจะต้องรอด เข้าใจไหม
อะไร
โอเค
เราต้องท่องบทสวดไปด้วยกัน
นั่นน่ะ
เราเอาชีวิตรอดให้ได้
ออกไปไอ้
ท่องบทสวดตามฉัน อ๋อ
เอา
อ้า
อ๋อ โคตรทุเรศ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยจะเหมือนจะได้ผล
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาบลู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 เอาบลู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 บ
ในระหว่างที่ฉันกำลังท่องบทสวดพวกนายต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้ห้ามโดนมันเล่นงานเด็ดขาด ฉันไม่มีทางที่จะปล่อยพวกแกรอดไปได้หรอกนะพลังของฉันมันร้ายกาจกว่าที่พวกแกรู้เยอะ เฮ้ย ฉัน ฉันว่ามันปล่อยอะไรเนี่ย เหมือนคล้ายๆกับเป็นเม็ดเลือดขาว
อุ้ย
นี่มันปล่อยเม็ดเลือดขาวออกมาเหรอ
นี่ฉันกระโดดหลบอยู่
พวกแกจะต้องตายต่อไปตามกัน
เขาปลด เขาปล่อยมัน
วิญญาณของพวกแกจะต้องไม่เป็นสุขเหมือนฉัน ฉันทรมานเหลือเกินในคุกนั่น ฉันคิดว่าไอสัตว์ประหลาดตัวนี้ ไม่แน่นะว่า มันอาจจะ มันอาจจะเคยติด ติดคุกอยู่ในใต้ดินตรงนั้นมาก่อนอะแล้วมันก็เลยเห็นบิลลี่อยู่ก็เลยเข้าสิงบิลลี่ไปอะ
หลวงพ่อเร็วเข้าหลวงพ่อ
หลวงพ่อท่องมนต์แล้วดิ
เร็วกว่านี้หลวงพ่อ
เร็ว
เออโอ้ยเอ้ยขอโทษทีฉันขอกินฮอนคูแป๊บ
ตายแล้วหลวงพ่อ
จงออกไปดวงวิญญาณร้ายที่สิงสู่ในบิลลี่ พวกแก ขอให้ฉันได้ไล่มันออกไปด้วยเถิดหลวงพ่อเร็วๆหน่อย
ๆออกไปปีศาจอัพ
พวกซาตาน พวกสิ่งที่ไม่ดี ปัดเป่ามันออกไป ความปรารถนาดีที่ฉันเคยทำไว้ตั้งแต่สมัยโบราณกาลขอให้วิญญาณนั้น
เฮ้ยมันไล่เขา
จงหายสาบสู
ไล่ปีศาจซาตาน
ญ
กลับคืนสู่ซาตาน
เฮ้ย
เฮ้ย
ในนามแห่งพระเจ้า
บิลลี่อยู่ไหน
ดูเหมือนว่ามันจะใช้การได้ทุกคน
เอาแล้วปลุกบิลลี่ปลุกบิลลี่ปลุกบิลลี่ออก
บิล
บิลลี่
มา
ลี่
นายต้องตื่น เร็วบิลลี่ตบ
พวกนายช่วยฉันด้วย
ฉันช่วยนายอยู่บิลลี่
บิลลี่ ตอนนี้นายต้องต่อสู้กับปีศาจพวกนั้น
นายโดนตัวอะไรสิงเนี่ย
นายอย่าให้มันสิงสู่นาย
กระท่อม
ออกมาเถอะบิล
ไปบิล
นายจำ
ลี่
นายจำช่วงเวลาดีๆ
ลี่
ออกมาเถอะ
ที่เราเคยแกล้งนายได้ไหมออกมาเถอะ
อย่า อย่าต่อต้านฉัน
เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
พวกนาย
ว้าย
ฉัน ฉันอยู่ในร่างของมัน พอได้แล้ว ไม่
ยังไงอะ
ยังไงต่อดีครับผมคุณหลวงพ่อ ตอนนี้ น้ำพื้นกลายเป็นเลือดหมดแล้วทุกคน ขึ้นไปบนโต๊ะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยใครคดีคดีเพลงอะไร
แกต้องฟังบทเพลงนี้ เอาล่ะทุกคนเราต้องชำระล้างถ้วยทั้งหมด
โอ๊ย
เฮ้ยเร็วเร็วนะเพื่อนเร็วทำรัก
ตอนนี้มันเปื้อนเลือดซาตานไปหมดแล้ว
เออถ้วยศักดิ์สิทธิ์แล้วเราทำรักล้างเร็ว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 
โอเคโอเค ฉันพยายามอยู่แต่มือปีศาจมันมันมันอยู่ตรงนี้
เร็วทำไมเร็ว
มันพยายามจะจับจับฉัน
โอ้
อะ
ตะกี้ตาย
พระเจ้า โปรดช่วยพวกเราด้วย
พี่กิตตาย
ปีศาจมันร้ายกาจเหลือเกิน และมันจะเอาชีวิตเด็กๆไป
ว้าย
สี่สิบ
ได้โปรดในนามแห่งพระเจ้า ช่วยไล่และขับส่งมันทีฉันจะขึ้นไปข้างบนนะ
ได้เลยข้างล่างเหมือนจะเสร็จแล้ว
โอเค
โอ้ตรงแท่นพิธี
ข้างบนมีอยู่เยอะมากเลยอะ
ตรงแท่นพิธีทำยังตรงแท่นพิธีทำแล้ว
ขอให้น้ำ ขอให้น้ำกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม
ขึ้นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน แป้งไปแป้งไป
คิดแล้วว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์จะชำระล้างความบาปหนาของฉันได้ความบาปหนาของฉัน
ลงมือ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 
หนายิ่งกว่าหน้าจุ๊บแจงอีกนะ
อะไร
เฮ้ย
นายบุลลี่
จุ๊บแจงไม่จริง
ฮะ
หน้าจุ๊บแจงหนากว่านั้นเยอะ
เสร็จแล้ว
หมดยังหมดยัง
เอ้ย
นายเพิ่งรู้เหรอ หน้าฉันหนากว่าแกเยอะ ไอ้ปีศาจ
น่าจะหมดแล้ว
โอ้ยมันจบแล้วมันจบแล้ว
น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์
ช่วยบิลลี่ช่วยบิลลี่บิลลี่
เอ้ย พวกเราบิลลี่เริ่มกลายร่างแล้ว
มันหน้าตายิ้มมาอย่างนี้นะบิลลี่มีความสุขนะ
อุ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฉันอยากกลับเป็นเด็กปกติดังเดิมตอนนี้แหละพวกเราถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลา มันจบแล้ว
เราต้องทำให้มันจบ บิลลี่
ไป
ฉันอยากให้นาย เอาหน้านี้ออกไป
โอ้ นายทำหน้าปกติได้แล้วบิล
หน้านี้
นายจะ
ลี่
มันดูไม่ดี
ไม่ต้องไปอยู่ในห้องใต้ดินอีกต่อไปแล้ว นายจะต้องอยู่กับพวกเรา
นายอย่าเป็นเด็กมีปัญหาได้ไหม
แม้ว่าพวกพ่อแม่ของพวกนายจะตายไปแล้วพ่อแม่ฉันตายไปแล้วเหรออุ๊ยฉันพูดอะไรออกไป
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
พ่อแม่นายนายยังไม่ตายพ่อแม่นายแค่กลายเป็นวิญญาณ
ไปซื้อกับข้าว
อ้า
อุ๊ย
อ้าตัวฉันพอง
มีลูกกอล์ฟออกมาจากตัวบิลลี่
อยากดูอยากดูอุ้ย
นั่นไม่ใช่ลูกกอล์ฟนั่นคือแสงศักดิ์สิทธิ์ที่โอบอุ้มเขา
อุ้ยเอ้า
อุ้ย
ไว้เอ้าพี่เก
เอาบิลลี่ตายแล้วเหรอ
เอาไปดิ
บิลลี่
อย่าบอกนะว่าบิลลี่ตายไปนานแล้ว
เราสายเกินไป
หลวงพ่อบิลลี่กลายเป็นเล้งไปแล้วอ่ะ
มันได้ กลืนกินดวงวิญญาณของบิลลี่ไปแล้ว
เฮ้ยบิลลี่
อุ้ย
ฮะ เออฉันอยู่นี่ แม้ว่ากาย
อุ้ย
อ่า
ของฉันจะหายไปแต่ฉันคือ
ขับขึ้น
ดวงวิญญาณที่ขึ้นสวรรค์ ขอบคุณ ว
อุ้
ไปด้วยดิไปด้วย
ี
ย
<chuckles>
บิลลี่
กลับไปสู่
โอ้ย
ลา
สุคติแล้ว
ไปสู่
ก่อนนะบิล
บิลลี่
สุคตินะบิล
ลี่
อ่า
ลี่ หลวงพ่อมันดีแล้วสินะครับที่เราได้ทำแบบนี้ เฮ้ย
ไม่ต้องร้องไอ้หนู
ไม่ต้องร้องไห้นะทุกคน นี่เป็นวันที่ดีที่สุดแล้วพวกนายทำดีแล้วล่ะนั่นเธอร้องไห้หรือหัวเราะ
ร้องไห้กับหลวงพ่อ
เฮ้ยยังไม่ยังไม่ยัง
บิลลี่
ก็มี
บิลลี่
อีกเรื่องหนึงที่อยากรู้กุญแจเหลืองล่ะ
กุญแจเหลืองอยู่นี่
เออ
ยังไม่ได้ไขเลย
ไม่ทำ เออลงไปใต้ดินไปทำไรอะ
เฮ้ย แสดงว่า
นี่กุญแจเหลือง
ยังอยู่เลยนี่
ฉันคิดว่า มันน่าจะมีสองฉากจบแน่เลยทุกคน
อ้าว
อุ๊ย
ปีศาจไปแล้วอะหลวงพ่อทำไง
ปีศาจได้จากพวกเราไปแล้วโอ้โหหลวงพ่อใส่แว่นจะเท่เชียว
หลวงพ่อทำไมเคิร์มเยิ้มขนาดเนี้ย
พวกนายทำหน้าที่ได้ดีมากวันนี้งานของพวกนายจบแล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะ นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
ไฮโจ
มันยังมีปีศาจตัวที่ร้ายกาจกว่านี้อีกเยอะ The End
อุ๊ย Good
ล็อบบี้
กูดเอ็น
Ending โอ้
ว้า
เราจบดี
วเฮ้ยแสดงว่ากุญแจเหลืองอาจจะ
Bad End
แบดเอ็น ผมว่าแบดเอ็น
เฮ้ย ทุกคนฉันอยากรู้จังเลยว่า
ฮะ
Bad Ending เป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปไขกุญแจเหลืองพร้อมๆกัน ไป
Let's go
จุ๊บแจงบอกว่ามันมีกุญแจอยู่ตรงที่เป็นโนตรงนี้
อ่
ใช่
โอเค
า
ซึ่งถ้าเราเก็บมาแล้วเนี่ยเราจะเอาไปเปิดที่ไหนจุ๊บแจง
ๆนี่ ตรงนี้เลย ตรงห้องใต้ดินมันจะมีบันไดลงไป แล้วก็จะมีประตูที่ เอ่อ มีลูกกุญแจสีเหลืองล็อกอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าด้านในจะมีอะไรนะคะทุกคน
ไง
เรียบร้อย
เฮ้ย
ปืนศักดิ์สิทธิ์ปืนศักดิ์สิทธิ์
ปืน
เฮ้ย
ปีสักซืน
เฮ้ย เดี๋ยวฉันขอดูปริมาณเลือดของทุกคนกันหนึ่งสอง โอเคจุ๊บแจงเธอจะรับหน้าที่ในการถือปืนศักดิ์สิทธิ์นี้ในการกำจัดปีศาจโอเค
ฮะ
ถึงเวลาแล้วพวกเราต้องขับไล่ ดวงวิญญาณร้ายนี้ออกไป
ฉันคิดว่าเขาไม่น่าจะกลับร่างเดิมได้แล้วล่ะมั้ง
แจง แจง
เฮ้ย
ขอจดจ่อ
ฉันคิดว่า เราน่าจะต้อง
จดจ่อ
ยิง เราจะ
ยิงเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องยิงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้ดีๆยิงให้ดียิงให้ดี
ยิงดีๆเล็งที่หัว
ยิงเลยเหรอยิงเลย
เลย
เออ ลาก่อนบิลลี่
เอาเลย
ลาก่อน
ลาก่อน
ยิงยัง
เอ้า
อู้
วิญญาณหลุดออกไปแล้ว
แขนหลุดเลย
นั่นพวกนายทำอะไรลงไป
อ้าว
ทำไม อะหลวงพ่อ
What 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 have you done?
ทำไมอะ
บิลลี่บิลลี่ไม่ใช่บิลลี่ต่อไปแล้วฉันคิดว่า
เราต้องจัดการเขาสิ
อ้าว
สิ่ง
อุ้ย
อ้าว
ที่พวกนายทำ มัน มันอะไรหลวงพ่ออย่าพูดติดๆขัดๆ
มันหวานต้ม
มันจะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยดิปลดปล่อยปีศาจพวกนั้น
เฮ้ย
โอ้
โอ้
บิลลี่บิลลี่เป็นของฉันตลอดกาลมันตายจากโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว มันไม่มีใครสามารถหยุดฉันได้อีกต่อไป <laughs> และฉันจะกลับมาอีกครั้ง เฮ้
<gasps>
ย เฮ้ยมันมันมันกลับมาได้แล้วมันจะอยู่ในโลกของเราแล้วอะทุกคน
ว้าย
เห็นไหมว่าฉันกลับมาได้ทุกเมื่อว้าย เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เขา
หลวงพ่อ
โห
พวกเราทำอะไรลงไปอะนายอะบอกให้ฉันยิงอะ
ก็ฉันคิดว่าบิลลี่มันจะไม่ได้ไม่ได้เป็นบิลลี่อีกต่อไปแล้วยังไงล่ะ เอาละดูเหมือนว่าพิธีกรรมของเราจะเสร็จสิ้นแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีอะไรผิดพลาดเพียงเล็กน้อย
เล็กน้อยเหรอนะ
แต่ก็ไม่เป็นไร บิลลี่ก็จากไปแล้วล่ะ แต่ปีศาจนั่นมันยังอยู่ นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพวกนาย จำไว้นะว่าพลังของมันร้ายกาจกว่าที่นายฆ่ามันไปตอนแรกอีก นี่คือ bad ending ที่นายต้องรับและเจอต่อไป ว้า
โอ้โหใครเขาจะไปรู้อ่ะ
ว โอ้ยแต่เมื่อกี้คือเราเห็นไหมว่าแบบว่ามันใช้สัมภเวสีแบบตั้งวงเลยอะเมื่อกี้อะ
อืม
ใช่
วงแหวนเวทอะ
เออดี
ตั้งวงรำเลยนะ
<laughs> หน่อยน้อยหน่อยน้อยเลยนะ โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับเกมไล่ผีในครั้งนี้นะคะ และถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย